คือพื้นฐานของการจัดกีฬาเลยเนี่ยมันต้องมีการแผนล่วงหน้าก่อนนะฮะแล้วก็ว่าทิศทางของกีฬาที่เราจะก้าวต่อเนี่ย ดำเนินการอย่างไร นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการวางแผนปุ๊บปั๊บเลยมาจัดเนี่ยคนที่สุดเลยเนี่ยคนมันก็จะไม่รู้จักรายการ และอย่างหนึ่งว่าการที่จะสร้างรายการให้มันแข็งแรงเลยเนี่ย มันต้องคิดเป็นเทอม นะเป็น long term ยาวๆนะมันไม่ใช่คิดว่าคิดวันเดียวแล้วมันสามารถที่จะสรุปเลยว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มะรืนจัดได้ นะครับดังนั้นเลยขบวนการต่างๆเนี่ยมันมีการวางแผนก่อน แล้วหัวใจสำคัญที่สุดนะปัจจุบันเลยเนี่ยคือการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มันมีเงินกองทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเลยเนี่ยก็ของการบริหารกองทุนก็แล้วแต่มันก็มีผลทั้งหมดในการที่จะมาสนับสนุนให้รายการนี้มันเกิดหรือไม่เกิด คือข้างนอกเลยเนี่ยตอนนี้เลยเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเท่าที่ผ่านมาเลยเนี่ยตอนนี้เลยเนี่ยแม้แต่ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเราไปจัดอยู่ในสถานที่ที่มันมีร้านอาหาร มีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็จะไปนั่งทานอาหาร นะในสถานที่หรือในโรงอาหารที่เขาจัดไว้อยู่แล้ว ยกเว้นนักกีฬาช่วงหลังนี้ก็จะไม่มีเรื่องของขบวนการที่เอาอาหารเข้ามาทานข้างใน นะฮะมันมีแต่สตาฟ ทีมงานที่ต้องทำงานประจำตรงนั้นเป็นรูทีนมากกว่าที่จะมีอาหารเข้ามาดังนั้นเลยเนี่ยมันเป็นส่วนน้อย นะฮะเพราะการจัดแต่ละที่ตอนนี้เลยมันเหมือนว่า มีร้านอาหารไปเปิดบริเวณข้างนอกเขาก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นนะครับเพราะว่าการที่จะเข้ามาขายของมาอะไรเนี่ยมันต้องได้รับอนุญาตตรงนั้นดังนั้นเขาต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วย ผมดูว่าในส่วนตรงนี้เลยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระบวนการความสอดคล้องเบื้องต้นก่อนว่าเราเขียนอะไรไปแล้วมันสอดคล้องกับตัวผู้ที่จะเอาไปใช้ตรงไหน ใช่ไหมดังนั้นเลยเนี่ยถ้าเกิดเราเขียนสอดคล้องแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกคนอ่ะทุกสโมสรหรือทุกสมาคมเลยเนี่ยเขาก็ต้องมองตัวนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อเอาไปใช้ให้มันสอดคล้องกัน แต่ถ้าเกิดเราเขียนขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่สอดรับกับผู้ใช้เลยเนี่ย มันผมคิดว่ามันก็ยากต่อการที่คุณจะดำเนินการต่อ ใช่ไหมฮะเพราะกระบวนการต่างๆเลยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปทั้งหมดแหละ ถ้าเกิดจุดเริ่มต้นคุณเอา step การก้าวเดินเนี่ยก้าวเดินไปด้วยกัน มันก็จะไปถึงจุดสูงสุดผมคิดว่าอยากจะให้เอาโมเดลนี้เป็นตัวเริ่มต้นมากกว่าแต่ไม่ใช่มากำหนด1 2 3 4กขคงแล้วคุณต้องกาถูกกาผิดไม่ใช่ละ กระบวนการผมว่าต้องวิธีคิดของผู้ให้อะ ต้องคิดอีกแบบหนึ่ง นะไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยฉันคือผู้บังคับ มาเดินเก็บข้อผิดพลาดไม่ใช่ถ้าคิดตรงนี้ผมว่าผิดต้องเริ่มต้นเลยดังนั้น ไม่สมควรเดิน คือตรงนี้ผมว่าเราคงต้องมาทำกิจกรรมนะฮะทั้งภาคเอกชนแล้วก็เอาตัว นักกีฬาและสโมสรเนี่ยมาเป็นผู้นำเพื่อให้เขาร่วมกิจกรรมไปด้วยกัน แล้วก็แฝงสิ่งพวกนี้ ลดโลกร้อนเอ่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเอ่ยอะไรเงี้ยแฝงไปจัดกิจกรรมเสร็จปั๊บแล้วก็พาเขา ร่วมในการที่เก็บขยะเอ่ยอะไรต่ออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการสอดแทรกในเรื่องของความรู้ให้เขา ผมคิดว่าต่อไปเนี่ย คนไทยอ่ะสอนไม่ยากหรอก ทำไงก็ได้พยายามให้เขาทำให้ชินแล้วเขาจะทำไปด้วยตัวมันเองแต่อะไรที่บังคับเนี่ยนิสัยคนไทยไม่ชอบ มันไปบังคับให้เขาทำเขาไม่อยากทำหรอก มันฝ่าฝืนนะอยู่ปกติอะนะฮะดังนั้นเลยฝากวิธีคิดดีกว่านะน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะดีที่สุด